ค่อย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 ลูกค่อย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 มันไวโพด ค่อยตอดไปลูกยังบ่ทันเป็น ไป ใกล้แล้วใกล้สิฮอดประตูโค้งแล้ว เข้าขวาหลายโพด เออ ครึ่งมันซื่อๆลูก มือเดียวเป็นส่ำนี้ล่ะโอเคแหละ มือใหม่มาก็เข้าเลขสองบัดนี้
นึกว่า
<laughs> ยังเลขหนึ่งอยู่บ่ <laughs> ไป โอ้ยสิฮอดประตูโค้งแล้วนี่
โอ้
<laughs> ได้ลูกได้ <laughs> คนเก่งก็อย่าเขา
ปัญญา
<laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้ว
โลกมันโลกอ่อนอยู่
ค่อยแล้วนี่ มันเห็นดูเห็นที่โน่นพุ่น มันก็มีบนคอยบนโน่น ไป ฮะ ไปไปตอดอีกอย่ามัน <coughs> หอดบ่อนนั้นมันสิฝืดนิดนึงเด้อ มันเพราะว่ามันมีผักอยู่ฮะ นี่บอนโน่นนี่ ปล่อยปล่อยมันบ่เร่งปล่อยมันมันลงเองมันเออ เออเพิ่นเพิ่นเฮ็ดไว้เพื่อให้เฮาจั่งซี้แหละลูก ย้านรถมันตำกัน ไปไปไปซื่อๆเฮ็ดเอวบิดหลาย ไปซื่อๆไปซื่อๆแนมไปหน้าพู้นลูก แนมไปหน้า เออ ค่อยค่อยค่อย วะวะวะ <laughs> มันสิลงห้อง <laughs> ไปตูดไป เขาน้อยๆน่ะนะขาสั้นๆเขายังถึงลูก นั่นแหละบอกให้แล่น บอกให้เล่นบาสพากันเล่นบาสขาจั่งยาว อ่ะอีกจักหน่อยก็ฮอดประตูโค้งแล้วไปบ่อนมันมัน หยาบๆพู้นติลูก บ่อนนี้มันอันนั้นมันมีขี้หินแห่ มันอยากเจือก ไป เก้าอดเก้าเยื้อ มื้อนี้ได้เลขหนึ่งมื้อหน้าได้เลขสอง เออจัก ครึ่งรถ รับผิดชอบตัวเองให้มันเป็นนะเว้ย ขี่รถจักรก็ต้องเป็น ยายสิไปสิได้มาสิได้ก็ให้แต่หมู่พาไปบ่ได้ดอก นี่ไปแล้วไปแล้ว สิฮอดแล้ว อ่ะอีกจักหน่อยเนาะ ไป